สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะสำหรับท่านใดนะคะกำลังมองหารถครอบครัวไปใช้นะคะ ต้องการพื้นที่ใช้สอยกว้างๆไปกันได้หลายคนนะคะ ช่วงนี้ใกล้ปิดเทอมกันแล้วค่ะ พาน้องๆหนูๆเด็กๆไปเที่ยวในปิดเทอมนี้นะคะ คันนี้ค่ะกว้างขวางนั่งสบายกับ โตโยต้า อแวนซ่า ค่ะ เป็นรถบ้านมือสองเกียร์ออโต้นะคะ ราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เครื่องดี แอร์เย็น เครื่องเสียงฟังได้ ใช้งานได้ปกติ มีกล้องหน้า มีกล้องหลัง มีพื้นที่ใช้สอยภายในกว้างๆนะคะ ขับขี่สบายด้วยเกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน รถขับใช้งานได้ปกติค่ะ ทางด้านเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ด้วยนะคะ พร้อมเดินทางไกลได้สบาย มีประกันสองบวกค่ะ เพิ่งต่อมานะคะ ใช้ยาวๆได้เลย เน้นไปตามสภาพนี้เลยนะคะ ในราคา แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วย่อมมีเสื่อมโทรมกันบ้างตามกาลเวลารถค่อนข้างมีอายุเน้นไปตามสภาพกันนะคะ ท่านใดที่สนใจคันนี้ท่านติดต่อนัดดูรถด้วยตนเองได้ที่กระทิงลายพัทยาค่ะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปเพื่อโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากันก่อนก่อนออกเดินทางค่ะ จะได้อัปเดตสถานะของรถยนต์กันด้วยนะคะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ